การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านเลยนะ วันนี้มาพบกับโค้ชน้ำชาเช่นเคยนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาออกออเดอร์ให้ได้ชมกัน ด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายและเทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงาย ถ้าเจอเงื่อนไขไหนก็จะออกเงื่อนไขนั้น แล้วจะวิเคราะห์ให้ได้ดูกันสดๆเลย โอเค เดี๋ยวขอเปิด IQ ขึ้นมาก่อนนะ วันนี้เราขอแบบเปิด 5 Windows นะ 5 หน้าต่างขึ้นมานะคะสำหรับ IQ นะ เปิด 5 แล้วก็หน้าต่างละ 9 คู่นะ เดี๋ยวขอเปิดขึ้นมาก่อน โอเค วันนี้ออกออเดอร์เบาๆนะทุกคนนะ เจอเงื่อนไขไหนนะคะ ก็เดี๋ยวออกเงื่อนไขนั้น เดี๋ยวขอเปิดขึ้นมาก่อน การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน วันนี้เราไม่ได้ชวนให้มาลงทุนด้วยกันนะคะ แต่ว่ามาออกออเดอร์ให้ได้ชมเฉยๆนะ <laughs> ไม่ได้ชวนลงทุนนะคะ ถ้าอยากลงทุนไปลงเองค่ะนะคะ เราไม่ได้ชวนมาลงทุนกับเรานะ หรือถ้าอยากได้เทคนิคดีๆก็มาเอาเทคนิคที่เราใช้นะคะ ถ้าถูกจริตก็เอาไปใช้ได้นะทุกคนนะ เป็นเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายและเทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงาย โดยเรามีทำเป็นอีบุ๊กออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าใครอยากจองเรียนตัวต่อตัวก็มีนะคะ แต่ต้องจองนะทุกคนนะโอเค 9 คู่เดี๋ยวขอเปิด ถ้าจังหวะในการเปิดนะคะ ถ้าเจอเดี๋ยวออกออเดอร์เลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้ครบก่อนละกันนะคะ บางครั้งนะอัดคลิปไปอาจจะยังเปิดไม่ครบนะคะ แต่ก็ปิดงานก่อนที่จะเปิดครบ5 Windows นะคะทุกคนนะ ก็แล้วแต่จังหวะกราฟถ้ามาไวหรือเจอกราฟเงื่อนไขไวนะคะ ก็ปิดงานไวเนาะ วันนี้เราขอชนะ2ไม้ติดปิดงานแพ้2ไม้ติดปิดงานนะคะ ถ้ามีชนะแพ้สลับกันอาจจะลากถึง5ออเดอร์แต่นั่งเทรดไม่เกิน1ชั่วโมง อันนี้คือ mindset การเทรดของโค้ชน้ำชานะ มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงวันนี้นะคะ เราถ้าแพ้2ไม้ติดก็ปิดเลยค่ะนะคะ ไม่ไปต่อพอพัก โอเค เดี๋ยวปรับมุมมองไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเปิด Windows 3 บางคนอาจจะนั่งเฝ้าแค่ 6 คู่ 9 คู่ 4 คู่ก็ตามนั้นได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนเรานะคะ ถ้าดูได้ไวก็เปิดได้มากกว่านี้ แต่ถ้าดูเงื่อนไขได้ช้าก็อาจจะปรับเป็นแค่ 6 คู่ 9 คู่ 4 คู่ก็ตามนั้นได้เลยนะคะทุกคนนะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนตัวโค้ชเองนะคะ บางวันบางอารมณ์นะคะ มาดูนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ น่าไหลจังเลยทุกคน สัญญาณไม่ขึ้นนะจุดเนี้ย โอเค ไม่ทันค่ะทุกคน เอาใหม่ ไม่เป็นไร <coughs> ไม่ทันนะเมื่อกี้ ก็ลังเลนิดนึงนะคะทุกคนนะ พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลืมละ ก็แล้วแต่นะคะ บางท่านอาจจะเทรดที่ 4 จอ 4 คู่นะก็ได้ ก็นั่งเฝ้า นั่งรอ รอจนกว่าเงื่อนไขจะมา เงื่อนไขไม่มาไม่กดค่ะ ส่วนตัวเองก็บางวัน บางอารมณ์ก็ 3 Windows 4 Windows แล้วแต่เลยนะคะ <coughs> วันนี้ทำคลิปขอเปิดที่ 5 Windows เผื่อได้ปิดงานไวนะคะทุกคนนะ แต่ก็เวลาออกออเดอร์ก็พยายามจะไม่รีบมีสติ ลิ้นเริ่มพันกัน มีสติทุกครั้งในการนั่งเทรดนะ คำถามยอดฮิตนะทุกคน มันจะเปิดซ้ำนะ คำถามยอดฮิต เทรดคู่ไหนดี นะคะ ซ้ำ น่าจะไม่ซ้ำ บางครั้งเปิดหลายคู่นะคะ ก็เปิดซ้ำก็มีนะทุกคน <laughs> ก็ต้องดูด้วยบางทีมันไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ ไอ้คู่ที่เราจะเปิดอะนะคะ <coughs> พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ลืมอีกแล้วนะคะ <laughs> สมาธิสั้นนะ เวลาเทรดต้องมีสติทุกครั้งนะทุกคนนะ เงื่อนไขไม่มาไม่กด ยึดมั่นในแผนให้ได้นะทุกคนนะ อันนี้น่าสนใจไหม เดี๋ยวดูแนวก่อนนะ หลังจีบได้ไหมจุดนี้ ขึ้นไปอีกนิดนึง โอเคไม่ทันนะคะ <coughs> จริงๆอยากให้วิ่งขึ้นไปอีก จริงๆอยากได้ ก่อนหน้าเลยนะคะ ปิดไม่ได้ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อย ไม่เป็นไรรอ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  กราฟเยอะกราฟเยอะบอกตัวเองนะคะ เทคนิคของเราใช้ได้ทั้งตลาดวันหยุด ก็คือ OTC นะคะ แล้วก็ตลาดวันธรรมดานะ ใช้ได้ทุกตลาดเลยนะคะ แค่ออกออเดอร์ตามเงื่อนไขนะ เงื่อนไขมีอะไรบ้างในอีบุ๊กบอกละเอียดชัดเจนนะคะทุกคนนะ ส่วนมากชอบจริงๆนะ ส่วนตัวชอบเทรด OTC แหละค่ะ เพราะว่าอะไร ถ้าวันตลาดทำวันธรรมดาขี้เกียจไป ไล่ดูข่าวอะค่ะทุกคน ถ้า OTC ตลาดวันหยุดนี่สบายเลยไม่ต้องอิงอะไรทั้งนั้นนะคะ อิงแค่เงื่อนไขแค่นั้นเองเนาะ เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน 100% นะคะ ต้องแจ้งแบบนี้นะทุกคนนะ เทคนิคของเรามันก็ไม่ 100% นะ ใครได้ไปก็ไม่100แน่นอนนะคะ แต่ให้ฝึกฝนท่าเดิมๆซ้ำๆนะ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปต่อเนื่อง มีโอกาสที่จะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องและ เจอนะคะ จุดแม่นยำของตัวเองนะ <coughs> ใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเปิด ให้ครบก่อนแล้วกัน วันนี้เราออกออเดอร์เบาๆนะ ขอ2ไม้ติดนะ แต่ถ้ามีแดงขั้นลากถึง5ออเดอร์เลยค่ะทุกคนวันนี้นะ หรือถ้าแพ้2ไม้ติดก็ปิดเหมือนกันนะคะทุกคน แต่อาจจะไม่ได้เห็นคลิปนะ อาจจะไม่ได้ลงคลิปนี้ให้ดูนะคะ <chuckles> จริงๆก็อยากลงคลิปแบบ พลาดให้ได้ดูแล้วก็ วิเคราะห์ให้ได้ชมกันเหมือนกันนะคะทุกคนนะ ไม่แน่ถ้าคลิปนี้แพ้2ออเดอร์ติดนะ เดี๋ยววิเคราะห์ไปด้วยเลย ถ้าแพ้2ออเดอร์ติดเดี๋ยว ลงคลิปให้แล้วกัน โอเค ถ้าคลิปนี้แพ้2ไม้ติดเลยนะ หรือสลับกันก็เดี๋ยวอาจจะลงให้เหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนนะ จะไม่ตัดออกนะ จะได้ดูว่าพลาดตรงไหนนะคะ ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะทุกคนนะ เราออกออเดอร์แบบไม่ต้องเดากราฟนะ เราออกออเดอร์ตามเงื่อนไข มันมาก็กด ไม่มาไม่กดนะคะ โอเค ครบละ ไล่เลยค่ะ ไล่ดูออเดอร์เลย เทคนิคของโค้ชแบบนี้ค่ะ ไล่ดูเรื่อยๆ ตากวาดมองรอบ 9 คู่นะคะ ถ้ามา ก็เปิดจอใหญ่ขึ้นมานะ มีไหม มีไหม โอเค เจอละ ออกออเดอร์ค่อนข้างไวนะทุกคนนะ มาลุ้นออเดอร์นี้นะ ไม่ย่อเลย จริงๆต้องรอย่อก่อนนะ โอ้โห ยังไง ยังไงคู่นี้ยังไงออเดอร์แรกยังไง <chuckles> ออเดอร์แรกยังไง ต้องลงต่อแล้วนะ มาจุดนี้ โอ้โห ปิดตันด้วยค่ะ แต่ว่าจุดเปิดต่ำกว่าแนวนะคะ เรียบร้อย win ค่ะทุกคนนะคะ ตามเงื่อนไขเลย นี่เดี๋ยวตีแนว นี่เขาปิดต่ำกว่าแนวแล้วค่ะ เราก็เลยกดซื้อลงเลยนะ จริงๆไม่เห็นแนวด้วยนะเมื่อกี้เห็นแค่ว่าจุด follow follow แต่ลืมมองว่า เอ้ย มันปิดตันนะ จุดนี้เสี่ยง โอเค ออเดอร์แรกนะคะ win นะ ตามเงื่อนไขเลย ไปต่อค่ะทุกคน ขอแบบ 2 ออเดอร์ติดแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่มีแดง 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 บอกตัวเองแบบนี้ค่ะ วันนี้ต้องไม่มีแดง คิดมั่นในเทคนิคนะคะ ถ้าแพ้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะทุกคนนะ ตัดขาดทุนต่อวันให้ได้ค่ะ อย่างวันนี้นะ เราออกออเดอร์ที่ 3,000 บาท เติมเข้าไปที่ 6,000 บาทนะ ก็ออกออเดอร์ละ 3,000 2 ออเดอร์ ถ้าแพ้ 2 ออเดอร์ติดก็ปิดงานเลยค่ะ ปิดที่ 3,000 6,000 นะคะ ชนะ 2 ไม้ติดก็ปิดงานนะ ไม่ไปต่อนะทุกคนนะ เพราะก็พยายามเทรดแบบมีสติ เอ้ย อันนี้น่าสน น่าสน วิ่งไปไหม มีแนวซ้าย แนวซ้ายจริงๆต้องเข้าตั้งแต่แท่งก่อนหน้า แต่ว่า ได้อยู่ ได้อยู่ มีแนวอิงค่ะทุกคน ขอให้เขาขึ้นไป มานิดนึง โอ้โห ดีดลงพอดีเลย ตายแล้ว ดีดลงพอดีเลย ได้ต่ำกว่าแนวนิดหน่อยนะคะทุกคนนะ ลุ้นกันค่ะว่าออเดอร์นี้จะสามารถปิดต่ำกว่าแนวที่เรามองไว้ไหมนะ โอ้ย ได้ราคาดีอยู่นะ ได้ราคาเปิดอยู่นะทุกคนนะ ลุ้นค่ะ ต้องแดงแล้วล่ะ เพราะซ้ายมือเห็นชัดมาก มีแนวต้านซ้ายมือค่ะ ต้องกดสวนลงมา เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นิดนึง อื้อหือ โอ้ <laughs> โอ้ย ทุกคนแบบลุ้นมากเลยนะ ออเดอร์นี้นะ โอ้โห ไม่ไปต่อนะ อย่างเงี้ย ชนะแล้วอะ เก็บภาพไว้นิดนึงนะทุกคนนะ <chuckles> เดี๋ยวเอาภาพไปวิเคราะห์ในกลุ่ม VIP ของเราให้ได้ชมนะคะทุกคนนะ โอเค ไปต่อไหม ไปต่อไหม โอ้โห ปิดงานไวนะวันเนี้ย ได้ทั้งเทคนิคจีบคว่ำจีบหงาย แล้วก็เทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงาย เมื่อกี้หลังจีบนะคะทุกคน ทำจีบหงายมานานแล้ว เราก็เลยกดเทคนิคหลังจีบหงาย 1 จุดนะคะ จะมีต่อไหม จริงๆนะคะ เราต้องบอกแบบนี้นะ เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน 100% นะ วางแผนการเดินเงินให้ดีแค่นั้นเอง 3 อย่างที่เราอยากจะแชร์ในวันนี้คือคุณต้องมีเทคนิคท่าไม้ตาย นะ ฝึกฝนผ่านการฝึกฝนเรียบร้อยแล้วนะ win rate ดีนะ อย่างที่2คือแผนในการเดินเงินนะคะทุกคนนะ อย่างที่3คือวินัย คุณต้องทำตามแผนอย่างมีวินัยนะคะ 3 ข้อนี้ลองเอาไปใช้ควบคู่ในการเทรดในทุกๆวันนะคะ ทำซ้ำๆ ทุกๆวันนะ เราเชื่อว่าคุณจะสามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวแน่นอนค่ะนะคะ ใครนะคะยังไม่มีท่าไม้ตายหรือยังไม่มีจุดออกออเดอร์ที่แม่นยำนะ สามารถมาเรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายและเทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงายกับเราได้นะคะทุกคนนะ เป็นเทคนิคที่ออกออเดอร์ได้ win rate ค่อนข้างดีนะคะ จริงๆปิดแล้วนะ แต่ตายังชำเลืองมองอยู่นะคะ เดี๋ยวขอไล่ดูอีกรอบนึงซิมีไหม ใครถูกจริตนะก็ สามารถที่จะมาลงเรียนตัวต่อตัวกับโค้ชน้ำชาได้นะคะ หรือไม่ก็ ใครเทรดมานานแล้วก็สามารถที่จะ ใช้แค่อีบุ๊กอ่านก็เข้าใจแล้วนะคะ มือใหม่ก็สามารถเรียนรู้ได้นะ ถ้าอยาก ได้ไหมจุดนี้ ถ้าอยากเรียนรู้นะคะ ก็มาเรียนรู้ด้วยกันได้นะ มาออกออเดอร์ในเงื่อนไขเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายและเทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงายด้วยกันได้นะทุกคนนะ เป็นเทคนิคที่ ตอนนี้มีสคริปต์ให้ได้ใช้กันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะ อย่างจุดนี้นะ ออกออเดอร์ไม่ได้นะทุกคนนะ มันลงมาลึกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จุดออกออเดอร์ของเรามันก็จะมีเงื่อนไขนะคะ ชัดเจนเลยเนาะ โอเค วันนี้นะคะ แค่2ออเดอร์พอแล้วล่ะนะคะ จริงๆไล่ดูก็ไม่มีก็ปล่อยละนะคะ เพราะว่าปิดกำไรตามแผนแล้ว โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ